อ๋อโอเคอ่ะเรามาดูนะคะ ทางมีองค์แปดมีชื่อเรียกดังนี้นะคะอริยมรรคทางประเสริฐหรือทางที่ทำให้ผู้ดำเนินไปเป็นพระอริยะนะคะพระอริยะก็คือหมดกิเลสแล้วนะคือสงฆ์เนี่ยมีสองอย่างคือพระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์ใช่ไหมพระสงฆ์สมมุติสงฆ์เนี่ยคือยังไม่บรรลุโสดาบันหรือว่ายังขจัดกิเลสไม่หมดอะเพราะฉะนั้นถ้าฟังข่าวแล้วอะ เห็นพระเนี่ย มีการดูคลิปโป๊หรือว่ามีเรื่องปัญหาเรื่องเงินต่างๆเนี่ยเขาคือสมมุติสงฆ์นะยัง ขจัดกิเลสไม่หมดเราก็ว่าไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นมนุษย์ทั่วไปนี่แหละกับพระอริยสงฆ์เนี่ยเขาจะ ขจัดกิเลส แล้วแต่ขั้นลำดับจนหมดสิ้นถ้าเป็นพระอรหันต์ก็คือหมดแล้วไม่เหลือแล้วบริสุทธิ์มาก จะไม่มีโลภโกรธหลงหรือว่าความอยากได้เงินหรือเรื่องกามอะไรทั้งหลายเนี่ยกามตัณหาต่างๆเนี่ยดับหมดแล้วนะคะความโกรธความอะไรไม่มีละนะคะอ่ะ อริยะอัฏฐังคิกมรรคนะคะ ทางประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนะคะ สามทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะ อริยสัจคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะคะแล้วก็สี่มัชฌิมาปฏิปทานะคะอันนี้ทางสายกลางนะคะข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางไม่เอียงไปทางสุดโต่ง สองทางคือกามสุขันลิกานุโยคนะคะ การประกอบตนให้หมกมุ่นอยู่ในกามกามนี่ไม่ใช่แบบเรื่อง เอ่อทางเพศอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นการ กินอาหารอร่อยไปยึดติดหรือว่ารูปรสกลิ่นเสียงอะต่างๆเสียงดนตรีที่ไพเราะแล้วก็ไปยึดติดอะ จะขีดหนังสือทำไมอะ <laughs> เล่นไพ่หรอ <laughs> นะหรือว่ารสอร่อยหรือว่าเสียงเพราะหรือว่าติดเกมก็ได้สนุกกับมันอะไรเงี้ยนะคะก็เป็น กาลสุขานินุโยคหมดทั้งหมดนะคะแล้วก็อัตตกิลมัฏฐานุโยคนะคะการทรมานตนให้เดือดร้อนนะเช่นแบบเล่นเกมแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นหรือว่าหกโมงเย็นยันหกโมงเช้าอะไรเงี้ยมันก็ทรมานตนเองเกินแต่มันก็สนุกก็แหละแต่สุดท้ายก็ทุกข์นะในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระพุทธองค์ทรงแสดงอริยมรรคมีองค์แปดไว้อธิบายดังนี้ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเกิดขึ้นที่วันใด พระพุทธองค์เนี่ยถ่ายทอดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ย ให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยแล้วมีองค์หนึ่งมีดวงตาเห็นธรรม ชื่อว่าอะไร
พระอัญญาโกณฑัญญะ
อ่าพระอัญญาโกณฑัญญะจริงๆเขาชื่อโกณฑัญญะ แต่ว่าตั้งให้เป็นพระอัญญาโกณฑัญญะเพราะโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ โกณฑัญญะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าครั้งแรก ได้เป็นพระโสดาบันเข้าใจความเกิดดับของจิตและนะคะของร่างกายเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเกิดอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว แล้วเทศครั้งที่สองก็ได้เป็นพระอรหันต์วันนั้นวันธรรมจักรกับวัตนสูตรเอ้ยวันที่เทศธรรมจักรกับวันกับปวัตตนสูตรคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเรียกว่าวันอะไร อาสาฬหบูชาได้ไหม อ่าเป็นวันที่มีอะไรครบ นี่ใบ้สุดๆแล้วนะ
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
อ่า เรียกว่าพระอะไร
พระอริ พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัยแก้วสามประการไง นะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบสามประการ วันนั้นแหละทำให้เรามีพระสงฆ์ที่รับสารก็คือพระธรรมมาถ่ายทอดหนทางการดับทุกข์จากพระพุทธเจ้าว่าตอนพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าศาสดาของเรามาแทนเราคืออะไรรู้ไหม ศาสดาที่จะมาแทนพระพุทธเจ้าคือใครรู้ไหม
พระธรรม
พระธรรมนี่แหละคำสอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้สอนไปเมื่อวานถามเมฆา ปรินิพพานคืออะไรเมฆาบอกปรินิพพานคือประสูติครับ อะไรวะปรินิพพานก็คือตายดับสูญใช่ไหมแต่เมฆาบอกประสูติเออเมฆาก็ตอบประสูติทุกอันอะอันไหนก็ประสูติหมดอะไรเงี้ยเออนะแต่อย่างน้อยเมฆาก็ตั้งใจเรียนก็ได้ขัดเกลา จิตใจนะคะอ่ะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะก็เรามี เราโชคดีมนุษย์โลกเรามีพระรัตนตรัยมีที่พึ่งทางใจและจิตเราจะไม่ต้องหวั่นไหวกับสิ่งใดถ้าเรายึดพระรัตนตรัยเนี่ยในวันนั้นนะคะ จำได้นะเทศนา ธรรมจักรวัต กับปวัตนสูตรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันโอเคป่ะชื่อนี่ลิ้นครูก็จะพันกันอยู่แล้วนะได้ความรู้แล้วรู้เรื่องนะเอออันนี้ก็เป็นพุทธประวัติอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะเรามาดู หนทางแห่งการดับทุกข์ทางอันประเสริฐเนี่ยมีทั้งหมดนะคะแปดข้อนะหนึ่งสัมมาทิฏฐินะคะเราสวดธรรมจักรทุกวันอังคารเนี่ยมีแน่เคยสวดไหมสัมมาทิฏฐิ ได้ได้สวดนะสัมมาสังกัปปะอะไรเงี้ยมีหมดนะอ่ะมีอะไรบ้างสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบได้แก่ปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือเราเห็น สิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นความคิดที่ถูกถ้าเรามาใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้อาจจะลึกไป คิดถูกอ่ะความดีทั้งปวงอ่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าความดีทั้งปวงให้รีบทำความชั่วทั้งปวงให้เลิกซะอะไรก็ตามมันอาจจะมีการเราอาจจะทำผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ทุกวันเรายังยังไม่ตายยังมีลมหายใจเราก็ทำความดีเติมไปนะคะอ่ะสองสัมมาสังกัปปะก็คือดำริชอบได้แก่ดำริในการออกจากกามในการไม่พยาบาทในการไม่เบียดเบียนต่างๆนะ ออกจากกามก็คือ สมณะที่บวชอ่ะเขาก็อย่างอย่างพวกสมณะอย่างพระสงฆ์เนี่ยเขาจะไม่โดนตัวสีกาเลยใช่ป่ะ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะเพราะว่าจะทำให้ผ้าเหลืองมันร้อนมันจะแบบไปนึกถึงแต่คนสวยๆอ่าหรือว่านึกถึงแต่ผู้หญิงอ่ะเออการมันมีความสุขในทางโลกแต่อันนี้มรรคมีองค์แปดเขาจะตัดไงเขาจะดับทางโลกเป็น โลกุตระและไปทางธรรมและก็คือตัดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลงต่างๆอ่ะต่อมาสัมมาวาจาก็คือ วจีสุจริตสี่นะคะไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบแล้วก็เพ้อเจ้ออะไรเงี้ยก็ พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะคะก็ลดได้หรือถ้าพระอาจารย์ที่เขาแบบปฏิบัติเคร่งจริงเขาจะไม่พูดเลยอะนอกจากครูครูไปคุยมีองค์หนึ่งอะบางเขาก็ไม่บางทีแบบพูดน้อยมากนอกจากพูดเรื่องพุทธเจ้าเท่านั้นเรื่องอื่นเขาถามอะไรก็จะไม่ค่อยพูดจะปิดวาจา บางองค์ก็ไปธุดงค์ในป่าเลยไปองค์เดียวถูกป่ะแล้วก็ พระอาจารย์คงไม่คุยกับต้นไม้หรอกนะ <laughs> เขาคงไปนั่งสมาธิอ่ะเขาคงไม่พูดอ่ะเขาจะพูดกับใครนางไม้หรอ เขาก็คงไปแบบเงียบๆมีสติอยู่กับตัวเองแล้วก็ไม่ไม่พูดไม่คุยอ่ะนะ ต่อมา สัมมากัมมันตะนะคะการงานชอบนะคะก็คือ มีความประพฤติทางกายสุจริตสามอย่างคือไม่ฆ่าสัตว์นะคะอาชีพสุจริตนะขายต้นไม้อะไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้า ค้าสัตว์เงี้ยไม่ได้มันมีบาปมีกรรมนะคะแต่ว่ามันก็เป็นอาชีพครูก็เข้าใจนะไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนะ อ่ะสัมมากัมมันตะการงานที่ชอบก็คือ เนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้องอ่ะต่อมาสัมมาอาชีวะก็คือเลี้ยงชีพชอบนะคะประกอบอาชีพ ที่ประกอบด้วยธรรมนะคะ ไม่เลี้ยงชีพในการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะเช่นอะไรตอบได้ไหม อาชีพอะไรที่เบียดเบียนผู้อื่น อะไรอ่ะไม่เห็นตอบเลย ฆ่าสัตว์ได้ไหมเลี้ยงหมูอะไรเอาไปฆ่าได้ไหมแทงหมูอะไรเงี้ยนะ เออ แต่ต้นไม้ไม่เป็นไรต้นไม้มันไม่มีดวงจิตแบบแบบสัตว์ไง ต้นไม้นี่ก็คือเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งของรูปนามนะไม่มีดวงจิตเหมือนกับความโกรธอาฆาตอะไรเงี้ยแต่สัตว์มันมีไง เข้าใจใช่ป่ะเออ ต้นไม้เธอคุยกับต้นไม้ได้เพนกวิน <laughs> อ่ะอาชีพอะไรอีกที่แบบอ่ะขายเหล้าดีไหม ขายเหล้าอ่ะมันก็เป็นอาชีพครูครูก็ไม่ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยว เดี๋ยวออกในคลิป อันนี้ดีกว่าค้าอาวุธดีกว่าแต่ค้าอาวุธนี่ไม่ได้แน่ค้าอาวุธนี่คืออาวุธเนี่ยคิดมาเพื่อให้ฆ่าใช่ไหมทำลายทำลายล้าง ถ้าค้าอาวุธก็คือทำให้คนทำไมกัน
ซื้อ
ทำให้คนซื้อ
เขาเป็นคนฆ่ากัน
เออทำให้คนฆ่ากันใครจะเอาปืนมานี่แน่ยิงเล่นอะไรเงี้ยบ้าเหรอเนาะคืออาวุธนี่ไม่ควรมีนะถ้าหลักทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าต้องใช้ความเมตตาความรักอะไรเงี้ยการอาวุธเนี่ยมันเป็นการผลิตมาเพื่อทำลายล้างอีกฝ่ายหนึ่งอะให้ดับสูญไปเลยอะเข้าใจปะ เพื่อยึดอำนาจ ยึดที่ดินหรือยึดประเทศอะไรแบบเนี้ยเออ เขาคงไม่มาโยนระเบิดเล่นอะไปโยนระเบิดใส่บ้านเพนกวินเล่นดีกว่าอะไรเงี้ย ใช่ไหม <coughs> มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่นะอาวุธเนี่ยเออ ทางเราใครพกก็ผิดกฎหมายแต่แบบมาพกมาซ้อมยิงให้คนตายเล่นมันมันไม่ได้อะชีวิตมนุษย์มันมีค่าเออ นะต่อมาสัมมาวายามะความเพียรชอบ ไม่ใช่เพียรแบบวันนี้จะต้องเล่นให้ได้เลเวลสามสิบอย่างเงี้ยไม่ใช่นะไม่ได้เพียรเล่นเกมว่าวันนี้จะต้องเออตีป้อมให้แตกอะไรเงี้ยไม่ได้เพียรแบบนั้นอันนี้ก็คือ เพียรไม่ให้เกิดบาปหรือว่าละบาปหรือว่าเพียรทำอกุศลเช่นเดี๋ยววันนี้จะตื่นตีสี่เลยเดี๋ยวมะนาวกับนนท์กลับไปตื่นตีสี่เลยจะสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ยเรียกว่าเพียร ไหวไหม ตีสี่ ตีสี่เพิ่งได้นอนเองหรือว่ายังเฝ้าพระอินทร์อยู่เลย ใช่ไหมเออ ใช่ไหมตีตีสี่ทำอะไรนอนไอซีนอนน้ำลายไหลอยู่เลย นะหรือว่าพรุ่งนี้ครูเพิ่งบอกแล้วให้เรามีความเพียรสร้างกุศลเราจะตื่นหุงข้าวใส่บาตรตอนตีห้าเป็นไปได้ไหมพวกเธออะโอ้ดูสิทำหน้า เป็นไปได้
ผมตื่นตีห้าผมผมตื่นตีห้าครึ่งผมก็ไปทำไปทำตัวเองตอนหกโมงครับครู
ไปทำตัวเองตอนหกโมงคืออะไรวะ
แต่งตัว
อ๋อไปไปแต่งตัวตอนเสร็จหกโมงใช่ไหม
ทำตัวเองไปหกโมง
เสร็จหกโมงพรุ่งนี้เสร็จหกโมงปุ๊บครูเพิ่งบอกมีความเพียรจะเดินไปวัดเลย เอาข้าวไปใส่บาตรได้ไหม ลองดู เออนะ
ตื่นตีห้าเพื่อมาเข้าห้องน้ำ
อ๋อแล้วก็กลับไป
นอน
เยี่ยมสุดยอดสุดยอดลูกศิษย์ขำดีอ่ะต่อมานะคะสัมมาสตินะคะความระลึกชอบได้แก่การเจริญสติตามหลักสติปัฏฐานนะคะ กายเวทนาจิตธรรมเดี๋ยวเธอต้องไปศึกษานะมันตอนโตก็ได้ลูกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดครู ยัดอันนี้เข้าไปมากอะ่ะเธออาจจะเบื่อ ได้แต่ว่าวันหนึ่งถ้าเธอมีความทุกข์เธอมารู้หลักของพระพุทธเจ้าก็ได้เพราะว่าต่อไปเนี่ยการแข่งขันมันสูงที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์เนี่ยมันน้อยลง เธออาจจะแบบ คิดสั้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้ระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเธอก็ไปศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็จะทำให้จิตเธอเข้มแข็งขึ้น แล้วเธอก็จะ ไม่ไม่คิด ฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองอะ่ะเออเธอจะคิดแต่สิ่งดีๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเรียนนะอันนี้เขาก็บอกกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาพวกนี้ต้องใช้กำลังสติขั้นสูงอ่ะเข้าไปดูหมดเลยนักเรียนธรรมานุปัสสนาอันนี้เธอก็รู้เพื่อไปสอบก่อนละกันคือเอาสติระลึกอยู่กับตัวนะคะอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมไม่ให้สอดสายไปคิดเรื่องอื่นและเรื่องของคนอื่นนะคือครูก็เป็นนะยังคิดเรื่องของคนอื่นเลยเพราะว่าเวลารับข้อมูลหรืออะไรเงี้ยยังคิดเรื่องเด็กคิดเรื่องอะไรเงี้ยครอบครัว แต่ว่าเวลาตอนไปบวชเนี่ยไม่มีเวลาคิดเลยนักเรียนเช้า เช้านี่ต้องไป ไปฟังพระอาจารย์แล้วก็ไปทำอ่าอะไรนะ <coughs> ถวายมหาทานอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ สวดมนต์แล้วก็ตีเอ่อตั้งแต่ตีสี่เลยตีสี่สวดมนต์ที่ไปบวชนะ แล้วพอเจ็ดโมงก็ลงไปสวดมนต์เสร็จก็ฉันข้าว ฉันข้าวกลับมาก็มาฟังธรรมะที่ห้องเพราะว่าลบเฟซออกไปใช่ไหม ฟังธรรมะที่ห้องเสร็จอย่าให้เกินสิบเอ็ดโมงเพราะว่าเดี๋ยวต้องกินข้าวห้ามเลยเที่ยงไง เดี๋ยวมันจะผิดศีลศีลแปด ก็ไปกินข้าวให้ถูกต้องที่ที่โรงครัวเสร็จแล้วก็ เก็บล้างกลับมาบ่ายโมงครึ่งเจริญพุทธมนต์อีกแล้วสวดมนต์อีกแล้วไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยอยู่กับบทสวดมนต์อยู่กับพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลย บ่ายโมงครึ่งคือกินเสร็จปุ๊บรีบกลับมาที่ห้องปุ๊บนั่งได้แป๊บเดียวเอาถึงเวลาขึ้นไปสวดมนต์อีกแล้ว สวดมนต์เสร็จกลับกลับมาที่ห้องปุ๊บ สี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งต้องไปสวดมนต์อีกแล้วสวดห้าโมงรีบเดินไปเพราะว่าอยู่บนเขาไกลไง ขึ้นไปสวดตรงเจ้าแม่กวนอิมอะไรเงี้ย พอกลับมานี่แหละจะได้พักตอนคืนก็คือ มันสวดเสร็จประมาณหกโมงมาถึงห้องก็เกือบก็ทำนู่นทำนี่ก็ทุ่มหนึ่ง ใช่ไหมเสร็จแล้วตีสามครึ่งตื่นอีกแล้วตีสามครึ่งตื่นไปสวดมนต์อีกแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเลยนักเรียนอยู่แต่กับ การสวดมนต์ตลอดเวลาแล้วก็นั่งสมาธิทุกครั้งที่มีสวดมนต์เนี่ยพระอาจารย์จะให้นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงอยู่แต่แบบเนี้ย ตลอดทุกวันห้าวันเต็มๆนะตีสามครึ่งทุกวันเพราะเดี๋ยวต้องเคาะระฆังเรียกแล้วเป้งเป้งเป้ง เราก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ของเราอะให้ถูกต้องเหมือนกับครูมาโรงเรียนอะไรเงี้ยก็ต้องมาสอนนักเรียนให้ถูกต้องอะไรเงี้ยเออ นะสุดท้าย สมาธิแล้วก็อันสุดท้ายนี่แหละที่จะทำให้เกิด การพิจารณาร่างกายแล้วก็ทำให้เราหลุดพ้น จากวัฏสงสารนี่แหละนะคะสัมมาสมาธิความตั้งใจชอบตั้งใจมั่นกับสิ่งที่เราจะปฏิบัติเนี่ยได้แล้วจิตเนี่ยจะเป็นอารมณ์เดียวนะมันจะไม่มีอารมณ์อื่น นะการทำจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว จบเอ้ยจนแน่วแน่ถึงขั้นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานตามลำดับ นะพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ปฐมฌานตั้งแต่ที่นั่งเคยเคยได้ฟังพุทธประวัติไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยอายุเท่าไหร่อะที่ว่ามีจรดพระนางคันแรกนาฝันมีมีมีแรกนาขวัญมีงานอะ ที่ พ่อของพุทธเจ้าเนี่ย มีมีงาน อะไรอะ ที่เคยดูไหมที่เอาวัวมาทำนายว่าปีนี้น้ำมากน้ำน้อยที่กินให้ทำนายว่ากินข้าวกินหญ้าอะไรเงี้ยดูป่ะ เออปีนี้วัวกินข้าววัวกินหญ้าแล้วปีนี้น้ำจะมากจะน้อยเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ลงมาทำพิธีกับพ่อแต่ว่ายังเด็กอยู่เลย นะมานั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นหว้า แล้วก็ได้ปฐมฌานตั้งแต่เด็กอะ เงาของต้นหว้าเนี่ยก็ไม่ไปทางอื่นด้วยนะ ด้วยบารมีที่สูงมากอะเงาของต้นหว้าเนี่ย ก็บังแดดให้พระพุทธเจ้า นะไม่ว่าแดดจะเคลื่อนตัวไปทางไหนเงาไม่ไปนะ เพราะว่าจะเกิดกับพระพุทธเจ้าไม่เกิดกับเธอหรอก เพราะว่าเธอยังไม่มีบารมีขนาดนั้นยังไปตัดต้นมะม่วงเขาอยู่เลย <laughs> ไม่พูดเลยเดี๋ยวมันกลัวนะเธอยังด่าเพื่อนอยู่เลยมันมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยาก นะ แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอะอ๋อแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ว่าบารมีพุทธเจ้าสูงมากก็คือนั่งอ่าตอนนั้นเป็นพุทธเจ้าแล้วแล้วก็นั่งสมาธิแล้ววันนั้นฝนตกทั้งวันเลย พญานาคก็ใครเกิดวันเสาร์บ้างเลยนี่มีใครเกิด อ่ะปางปางของพุทธเจ้าเห็นไหมปางนาคปรกเห็นปะ ปางของเธออะปางประจำพระประจำวันเสาร์อะรู้ป่ะ เป็นปางที่มีพญานาคใช่ป่ะเออ
พญานาคหลายตัวเลย
ก็คือมีพญานาคตัวหนึ่งเห็นเนี่ยฝนจะตกด้วยบารมีของพุทธองค์เนี่ยพญานาคอะเขาศรัทธาใช่ไหมเขาก็มาแผ่พังพานเป็นเจ็ดเสียน แล้วก็ปกไม่ให้ฝนแม้แต่หยดเดียวเนี่ยไปโดนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เหมือนเราไงถ้าเปียกฝนก็ป่วยได้ ก็ก็นั่งสมาธิอยู่เงี้ยแล้วพญานาคก็มาแผ่พังพานให้แยกหัวเป็นเจ็ดเสียนแล้วก็กันไม่ให้ฝนตกโดนพระพุทธเจ้า เนี่ยเขาเรียกปางนาคปรก พระประจำวันเสาร์ ใช่ไหมนี่สองคนนี้เกิดวันเสาร์ใช่ไหมเออ อ่ะเรามาดูต่อนะคะ